สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พ้อกันกับช่องเสน่ห์อิสานคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดขมคือเก่าค่ะ พิกัดมื้อนี้ก็บ้านยางบ่อภิรมย์ตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์คือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่สาม กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็เก็บมาได้แน่แล้วเนาะค่ะพี่น้องฝนตกแห้งค่ะ ฝนตกแห้งพี่น้องเปียกเบิดก็เลย ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เนาะค่ะพี่น้อง ดอกนี่ ใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ ดอกก็ยังบ่ทันบ่ทันอันนี้ปานใดเนาะค่ะ กำลังงามๆ โอ้ย ดอกหน่อยก็มีค่ะพี่น้อง ดอกกำลังงามๆก็มี ดอกบานแล้วก็มีค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็เก็บเห็ดเป็นมื้อที่สามที่สี่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีดอกหน่อยดอกบาน สลับกันไปจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นซุ่มดอกหน่อย นี่ดอกนี้กำลังงามๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้เขาโซนหกพี่น้อง มื้อนี้เขาโซนหกค่ะ ดอกนี้ก็งามคือกัน ว้าวสวยๆเลยจ้า มื้อนี้ก็สินั่งยากแน่เนาะค่ะพี่น้องเปียก อุ้ยดอกใหญ่ ดอกใหญ่สิเต็มตาเร็วเนาะพี่น้อง นี่ มาดงาม โอ้โอ้สอนยากปาดเอาเลย เดี๋ยวขอไปเอาทางในก่อนจ้ะ นี่ดอกนี้งาม หมดยัง เห็ดถือฝนก็เป็นหมื่นๆเนาะพี่น้อง เห็ดถือฝนหมื่นๆค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาเบิงโมนี่ค่ะโอ้พี่น้องงาม งามพี่น้องโอ้ย ขา ดอกแข็งดีงามพี่น้อง ฮัดดูตัวจ้ะ งามเลย อืมถือฝนละมื่นเนาะค่ะพี่น้อง ถือก็สิหล่นมือก็มี มื่นถือฝน ดอกนี้ก็สวย ดอกนี้ก็งามพี่น้องเก็บเห็ดมื้อนี้ทุลักทุเลแต่กระมวลคักพี่น้องโอ้ย ทายแน่บ่ทายแน่เนาะจ้ะพี่น้องเปียก เปียกสะบุดสะบูด ไปหลายแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ได้แต่เช้าแน่อยู่ ปาดพี่น้องหุ่น ปาดในโพน เดี๋ยวขอไปเอาในโพนก่อนจ้า โอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยขา ขาพี่น้องขายาวโอ้ย นี่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยข่อยสะอ้อนขาเห็ดค่ะ นี่ ยังหนุ่มอยู่เด้ค่ะพี่น้องยังบ่ได้เฒ่าเด้ งามเลยจ้ะ มึง ทางไปหาเห็ดพี่น้อง แบบ แบบทุลักทุเลเนาะค่ะ ย่างก็ยากได้ค่ะพี่น้องนี่มืนแห้ง นี่รถก็มาหลายคันแน่แล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะผู้ใดสิไปเก็บเห็ดนี่แวะไปทางนี้เด้อนี่เห็ดหลายขนาด ได้มาแน่แล้วค่ะ หูซึกว่าเสียหลายเกินไปว่ะพี่น้องนี่ <laughs> มาจ้าพี่น้องตามมาเลยค่ะ โอ้ยลมลมลม หมานบ่ค่ะ หายมาแต่ทางใดจังบ่เห็น
พูดไปเขาไปในผมเลยก็ได้หน้าที่ก็กำลังจอด
อ๋อ สิไปทางพูนทางไหน
ให้รถเจ้า
พูนจอดไว้อยู่ข้างหน้าพูน
อุ้ยดอกงามแท้
มาเมื่อเช้าฝนมันตกก็เลยบ่เอาเขามาฝนมันตกยังบ่เช้า ปะ
ไปบ่ได้เขาสิเงินลง เขาเขาปาง
กำลังเริ่มแห้งเนาะพี่น้อง แดดกำลังเริ่มออกมาค่ะ คนเหยียบ พี่น้องผู้ใดมาเหยียบเห็ดมุนเบิดค่ะ อุ้ยเสียดาย นี่งามๆจ้ะ เนี่ยโทรศัพท์กันลนบัดนี้ อืมงามๆค่ะพี่น้อง ออกมางามๆเลยพี่น้อง ดอกออกใหม่ก็มีน้ำแน่เด้ค่ะพี่น้อง โอ้ยดอกนี้งาม งามเลยจ้ะ มาค่ะพี่น้อง มาจ้า อุ้ยดอกนี่ ขาใหญ่อวบ อืมงามจ้ะ นี่พี่น้องมาเมืองค่ะงามๆเลย นี่ ดอกกำลังงามๆเลยจ้ะ ดอกค่ะพี่น้องอือ ว้าว สุดยอดนี่ค่ะพี่น้อง อืม นี่ก็มีค่ะนี่ อืม จังไรอันนี้แล้วอันนี้ก่อน นี่งาม อุ้ยพี่น้องห้างแป้นกันเลย โอ้ย งามเลยค่ะ พาด สะอ้อนพี่น้อง สะอ้อนเฮ็ดค่ะสะอ้อนสะอ้อน พาดงามจ้านี่ ดอกม่วงค่ะ ปาดขอมาสะอ้อนเฮ็ดดอกนี่ค่ะพี่น้อง ปาด ขออนุญาต พระเอกเลยได้นี่ ขออนุญาตแจะปากจักหน่อยเนาะค่ะปาด งามเลยพี่น้อง ก็สิออกห่างกันจักหน่อยค่ะพี่น้องมองละดอกสองดอกเนาะค่ะพอเฮ็ดก็ออกมาหลายมือแล้วพี่น้อง ดอกออก แน่อันนี้แน่บ้านเป็นแน่ก็มีค่ะ จุ่มหน่อยๆก็ยังมีเด้ค่ะพี่น้องนี่ เสาร์กับฝนตกแห้งใส่สีออกต่ออยู่มั้งนี่ นี่งามเลยจ้า ดอกนี่ ดอกเดียวก็งามได้คือเก่าค่ะพี่น้อง ว้า รูปหัวใจ ฉันรักเธอ ดอกเดียวก็งามดอกเดียวค่ะพี่น้อง ว้า ดอกนี้ก็งามคือกันค่ะพี่น้อง ว้าว แข็ง คนนะ งามคัก ไปพี่น้องเก็บต่อค่ะ นะดอกนี้กำลังพองาม ดอกหลุนเดียวกันเลยค่ะพี่น้อง อ๋อ อันนี้ดอกไง นี่ค่ะ โอ้ยถือฝนแล้วก็มืนเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดถือฝนนี่ มืนค่ะ งามจ้ะ เนาะ โอ้ยนึกว่าแต่มื้อนี้นึกว่าแต่มื้อนี้ ดอกเฮ็ดสีเทาเนาะค่ะ กำลังนุ่มอยู่เด้นี่พี่น้องกำลังงามๆจ้ะ งามคือเก่าค่ะ สองดอกงามๆค่ะพี่น้องป๊าดขา ขางามๆเลยจ้ะ นี่ งาม งามจ้ะ ขนมปัง เริ่มแห้งแล้วเด้นี่ นี่แข็ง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 อยู่เลยค่ะ นี่งาม อุ้ยดอกนี่ สีดอกนี่ป้านบ่แม่นเห็ดขมเลยเนาะค่ะพี่น้อง เท่า เท่าแล้วเนาะ ดอกนี้ค่ะพี่น้อง นี่ดอกนี้ก็งามอยู่เด้อ พาด ขา ขาขาขา งามจ้ะ อยู่บ่ใกล้กันเลยพี่น้อง อ่าเปิดเปิดเปิด เปิดหญ้าพี่น้องเปิดหญ้า นี่ ไป ออกนี่หญ้า ห่วย โอ้ยข้าหญ้าเด้ค่ะพี่น้อง นี่ ว้าว งาม อุ้ย อุ้ยดอกรุดค่ะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยดึงเครือรุดเลย อาดจะได้ อืมรุดง่ายแท้ โอ้ยดอกนี้งาม ปาด ดอกนี้งามจ้ะ อืม เดี๋ยวกล้องไว้ก่อน นี่ พุ่นพุ่นทั้งพุ่นก็มีดอกหนึ่ง แล้วก่อนไปเอาก่อน เอาก่อนเอาก่อนพี่น้อง หาอยู่หันละ นี่ดอกนี้ก็งาม ดอกนี้ก็งามพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ ดอกนี้สิเฒ่าจักหน่อย แต่ก็เอาได้อยู่เด้ค่ะนี่ งามเลยจ้ะนี่ก็งาม งามจ้า งามคือเก่าค่ะ โอ้ย หักโอ้ย หัก เปิดเบิ้งพี่น้องเปิดเบิ้ง เปิดเบิ้งน้ำยานี่อุ้ย อุ้ยขา ขายาวค่ะ นี่มันงามเลยพี่น้อง นึกว่าสิบ่มีเฮ็ดให้เก็บแล้วเนาะค่ะ อาดงามคือเก่า งามคือเก่าเนาะคะพี่น้อง มันอยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ดอกงามอยู่เด้อค่ะนี่ ยายแล้วก็ได้อยู่
เต็มตาใหญ่ๆ
<laughs> ยายแล้วก็ได้เต็มตาคือกันค่ะ นี่ อาจ้ายังบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องบ่ทันเมื่อได้สิไปหาอีกอยู่นี่ ไปต่ออีกค่ะ เด้อพี่น้องไปลุยในกันจ้า บุกบุกบุก
ก็ถ่ายรูปเนี่ย
ได้เลยค่ะถ่ายเลยค่ะ
เดี๋ยวไปอ่างคนนะ
จ้าจ้า
ตัวเขาแบบว่าอีก ถ่ายของเขาคนเด้อ
ถ่ายเลยค่ะ
ของเจ้าของบ่ได้เนาะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย มองนี่เท่าเนาะค่ะบ่มีคนมาพอ เฒ่าแล้วแต่ก็ยังว่าก็ยังเอาได้อยู่ แม่นจ้ะบ่ทันได้เฒ่าแห้งนะยายเนาะ แม่นกำลังพอดีเนาะจ้ะยายนี่ บ่ทันนั่นเนาะ บ่ทันขมเด้นี่ ซ้ำนี่นี่ต้มนี่ บ่ขมเด้อพี่น้องนี่ ต้มก็แซ่บ นั่น ถอดเกือบยางซะบ่
ก็แปลว่าเขาบ่ได้มาหลายปีแล้วจ้ะ พี่กายเขาบ่ได้มาเลยล่ะ มีของส่วน
ได้แน่แล้วพี่น้อง
แก้ว เจ้าปัจจุบันบ่มีคนพามาให้เฮ็ดดอกเขาว่า
บนแล้วกินกับปลาสัก
หมูเยอะๆกับบ่มีคนพามาขุดมันดอกเขาว่า
หุ่นถือหุ่นยายเราได้ นั่น ไปเบิ่งเราได้แน่นั่น ก็สรุปมื้อนี้เฮ็ดขมของเฮาค่ะก็ก็หมานอยู่เนาะค่ะพี่น้องย่ายย่ายย่ายก็ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมานจ้า ไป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 ลัด มีดค่อย
มีดเท่า มีดเท่าห่วย